นะคะพี่เล็กจะลองชิมน้ำดูเนาะ เรียบร้อยค่ะตักใส่จานเนาะ อันนี้เราก็ มาเขย่าคลุกเคล้ากันให้เข้ากันนะคะ แม่เล็กไม่ได้ใช้ทัพพีคนนะคะมือเดียว เป็นว่าเรียบร้อยให้ดูสีสันนะคะ ให้ดูสีสันส้มตำแม่เล็กนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ใส่อะไรต่อเอ่ย เดี๋ยวนะคะตำด้วยต่อไปก็เป็นถั่วนะคะถั่วลงไปหยอกหยอกก่อนนะคะหยอกหยอกก่อน ถั่วหยอกหยอกก่อนค่ะ อร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ น้ำปลาค่ะ รู้สึกว่า ขาดโซเดียมนะคะเพื่อนๆ <laughs> เรียบร้อยค่ะตักใส่จานเนาะ แล้วเราก็จะมาชิมดูนะคะ ว่าอร่อยแค่ไหน รสชาติเป็นยังไงเนาะว่าจะอร่อยสักแค่ไหนตามใจชอบนะคะ พี่เล็กใส่หมดลูกเลยค่ะ <laughs> อ้าวแล้วนะคะ แล้วก็ อันนี้ปูเค็มนะคะเพื่อนๆปูเค็มนะ ปูเค็มน้ำปลาร้าใส่อะไรต่อเอ่ย เดี๋ยวนะคะ เรียบร้อยค่ะตักใส่จานเนาะ ทานส้มตำกันนะคะวันนี้ โอเค เอาให้พริกแหลกประมาณนี้เตรียมพร้อมทานเนาะ เตรียมพร้อมทาน ส้มตำพี่เล็กก็จะ ทานแบบว่ารสชาติไม่เผ็ดจนเกินไปนะตำด้วยต่อไปก็เป็นถั่วนะคะถั่วลงไปหยอกหยอกก่อนนะคะหยอกหยอกก่อน ถั่วหยอกหยอกก่อนค่ะ เห็นไหมคะส้มตำมาแซ่บๆด้วยกันจ้ามาแซ่บๆด้วยกันมาค่ะ ตำส้มตำชั้นดีต้องตำให้ดีต้องมีฝีมือตับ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  <laughs> มือเดียวนะคะตำมือเดียว <laughs> โอเคเสร็จแล้วนะเอาแค่นี้นะคะ บอก <laughs> ตักใส่จานค่ะ พี่เล็กก็จะตักใส่จานนะคะ พี่เล็กจะทานเยอะๆหน่อย แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะใส่ลงไปเลยนะ แล้วก็อันนี้คือมะตำด้วยต่อไปก็เป็นถั่วนะคะถั่วลงไปหยอกหยอกก่อนนะคะหยอกหยอกก่อน ถั่วหยอกหยอกก่อนค่ะ มะเขือเทศค่ะ เหยาะใส่ลงไปเลย โอ้ย อันนี้เราก็จะมาเขยาะเขยาะนะ รสชาติค่ะ ให้ ตำส้มตำชั้นดีต้องตำให้ดีต้องมีฝีมือตับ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  <laughs> นะคะพี่เล็กจะลองชิมน้ำดูเนาะ ตำด้วยต่อไปก็เป็นถั่วนะคะถั่วลงไปหยอกหยอกก่อนนะคะหยอกหยอกก่อน ถั่วหยอกหยอกก่อนค่ะ เห็นไหมคะส้มตำ มาแซ่บๆด้วยกันจ้ามาแซ่บๆด้วยกันมา มาค่ะอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากนะคะไม่ต้องกลัวนะคะน้ำปลาค่ะ รู้สึกว่า ขาดโซเดียมนะคะเพื่อนๆ <laughs> ตามใจชอบนะคะ พี่เล็กใส่หมดลูกเลยค่ะ <laughs> อ้าวแล้วแห้งนะจ๊ะ พริกแห้งพริกแห้ง เอาแค่นี้พอค่ะ <laughs> ตำเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะตักใส่จานเนาะ บอก ต่อไปนี้เราก็ เติมด้วยผงนัวนะคะเอาผงนัวเลยนะคะ เหยาะน้อยอร่อยน้อยเหยาะมากอร่อยมากใจชอบนะคะ พี่เล็กใส่หมดลูกเลยค่ะ <laughs> อ้าวแล้ว อันนี้เราก็ อ้าวมาเขย่าคลุกเคล้ากันให้เข้ากันนะคะ แม่เล็กไม่ได้ใช้ทัพพีคนนะคะมือเดียวบอก ต่อไปนี้เราก็ เติมด้วยผงนัวนะคะเอาผงนัวเลยนะคะ เหยาะน้อยอร่อยน้อยเหยาะมากอร่อยมาก นี่ค่ะมะละกอพี่เล็กสับไปแล้วเนาะ ตำส้มตำชั้นดีต้องตำให้ดีต้องมีฝีมือตับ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  <laughs> เป็นไงบ้างจ๊ะโอ้โจ๊ะโจ๊ะไหมคะ สีสันน่ารับประทานไหมคะเพื่อนโอ้โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะอ่ะแซ่บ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 ด้วยกันค่ะเพื่อนเนาะ <laughs> เพราะว่าพี่เล็กก็กลัวจะเผ็ดเนาะ นะเพื่อนๆ โอเคเนาะพริกแหลกแค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะ รู้สึกว่า ไม่เผ็ดนะ โอเคเลยเอาผงนัวใส่แบบหน่อย เสร็จแล้วเราก็มะละกอลงไปเลยนะ ตำส้มตำชั้นดีต้องตำให้ดีต้องมีฝีมือตับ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  <laughs> เป็นว่าเรียบร้อยให้ดูสีสันนะคะ ให้ดูสีสันส้มตำแม่เล็กนะคะ <laughs> นี่ค่ะมะเขือเทศค่ะ เหยาะใส่ลงไปเลยโอ้ย อันนี้เราก็จะมาเขยาะเขยาะนะ รสชาติค่ะ ให้ ทานส้มตำกันนะคะวันนี้ โอเค เอาให้พริกแหลกประมาณนี้ นะคะพี่เล็กจะลองชิมน้ำดูเนาะ ทานส้มตำกันนะคะวันนี้ โอเค เอาให้พริกแหลกประมาณนี้เนาะ <laughs> เพราะว่าพี่เล็กก็กลัวจะเผ็ดเนาะ นะเพื่อนๆ โอเคนะพริกแหลกแค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะ เรียบร้อยค่ะตักใส่จานเนาะ ค่ะ ถ้าเผ็ดแล้วเดี๋ยว กินไม่ได้ค่ะทานไม่ได้โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย <laughs> ตักใส่จานค่ะ พี่เล็กก็จะตักใส่จานนะคะเป็นไงบ้างจ๊ะโอ้โจ๊ะโจ๊ะไหมคะ สีสันน่ารับประทานไหมคะเพื่อนโอ้โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะอ่ะแซ่บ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 ด้วยกันค่ะเพื่อนตามใจชอบนะคะ พี่เล็กใส่หมดลูกเลยค่ะ <laughs> อ้าวแล้วค่ะน้ำปลาร้าใส่ลงไปเลย ใส่น้อย มือเดียวนะคะตำมือเดียว <laughs> โอเคเสร็จแล้วนะเอาแค่นี้นะคะ เบาๆ ต่อไปนี้เราก็ เติมด้วยผงนัวนะคะเอาผงนัวเลยนะคะ เหยาะน้อยอร่อยน้อยเหยาะมากอร่อยมากตามด้วยมะนาวนะคะ มะนาวบีบลงไปเลยนะ ทานส้มตำกันนะคะวันนี้ โอเค เอาให้พริกแหลกประมาณนี้เตรียมพร้อมทานเนาะ เตรียมพร้อมทาน ส้มตำพี่เล็กก็จะ ทานแบบว่ารสชาติไม่เผ็ดจนเกินไปนะ อันนี้เราก็ มาเขย่าคลุกเคล้ากันให้เข้ากันนะคะ แม่เล็กไม่ได้ใช้ทัพพีคนนะคะมือเดียวเตรียมพร้อมทานเนาะ เตรียมพร้อมทาน ส้มตำพี่เล็กก็จะ ทานแบบว่ารสชาติไม่เผ็ดจนเกินไปนะตามด้วยมะนาวนะคะ มะนาวบีบลงไปเลยนะ เตรียมพร้อมทานเนาะ เตรียมพร้อมทาน ส้มตำพี่เล็กก็จะ ทานแบบว่ารสชาติไม่เผ็ดจนเกินไปนะแห้งนะจ๊ะ พริกแห้งพริกแห้ง เอาแค่นี้พอค่ะ ตำเลยค่ะ อร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ น้ำปลาค่ะ รู้สึกว่า ขาดโซเดียมนะคะ เพื่อนๆ <laughs> บอก ต่อไปนี้เราก็ เติมด้วยผงนัวนะคะ เอาผงนัวเลยนะคะ เหยาะน้อยอร่อยน้อยเหยาะมากอร่อยมาก ตำส้มตำชั้นดีต้องตำให้ดีต้องมีฝีมือตับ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  <laughs> ทานส้มตำกันนะคะวันนี้